อ่าใส่กุญแจเลยครับ น้องโอมน้องโอมน้องโอม ติดเครื่องมั้ง
เปิดตัวไหน
หมุน หมุนไปนะ หมุนไปนะ เฮ้ยบ่ติดดอกครับโอ้ครับผมในการกรณี รถเปิดกุญแจเราติดเครื่องบ่ได้ ครับผมมันอาจสิของยันมามันอาจสิคาเกียร์ครับ โอเคเปิดไหมเบิ้ง ฮะ ครับผม ในกรณี ที่สตาร์ทบ่ติดเนาะ ตัวนี้มันมันมันคาเกียร์ครับผม เกียร์เกียร์ติดเกียร์มันก็ สตาร์ทไม่ติดครับผมแล้วก็ดึงกลับมาคืน แล้วเราก็ ครับผมเราก็ลองดับ
จริงก็ไม่กลับแล้ว
ดับเครื่องดูครับผม ก็ สมมติว่าอีกฝั่งหนึ่งครับ กามันจะมีเกียร์ถอยหน้าเดินหน้าถอยหลังนะครับผมถ้าสมมติมาข้างหน้าปุ๊บ ถ้าเรามาติดเครื่อง ก็ติดนะครับผม เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นเกียร์ว่าง ในกรณีที่มันจะเป็นเกียร์ว่างหรือเกียร์ถอย ก็แล้วแต่นะครับ นี่ครับ จะเป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเรามาติดเครื่องตรงนี้ มันจะไม่ติดครับ อืม เราต้องดึงตัวนี้ให้มาอยู่เป็นตำตำ ตำแหน่งเกียร์ว่างครับนี่ ตำแหน่งเกียร์ว่าง แล้วเราก็ติดเครื่องเลย ติดเลยนะครับ ครับ สำหรับรถที่ขึ้นรูปไฟโชว์ รูปเครื่องเวลาขณะขับรถนะครับ เราก็มีวิธีแก้ไขนะครับผม อันนี้เป็นรูปไฟ อาจจะมีฝุ่นหรือตะกอนติดครับผมมันเป็นรถยันมาครับผม ยันมาเดี๋ยวเราไปเปิดเบิ่งฝากระโปรงกันเลย ครับผมถ้ามี ตะแกรงหรือฝุ่นเขาก็เคาะเคาะ เคาะออกครับ จะเป็นของตัวนี้ยันมาของ ตัวนี้จะเป็นแมนเชสเตอร์ครับ รุ่นห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับ ห้าสิบเอ็ดแรง ครับผม เราก็เอาใส่คืน อันนี้สำหรับที่ขึ้นไฟเตือนนะครับผมเป็นรูป รูปความร้อนนะครับ พอเราใส่คืนแล้วก็จอด
เพราะ ดันหรอ เพราะดัน
ครับผมแล้วก็ลงคืน
เพราะดัน
ครับ ในเมื่อเรา ตะแกรงกรองฝุ่นเราก็ฝุ่นข้ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถติดเครื่องติดอะไรได้ครับผม ก็สามารถติดเครื่อง
บอสได้แล้วก็
อะไรได้ครับ แล้วไฟที่เตือนหน้าจอไฟแดงก็จะหายนะครับผม เวลาขับ ไถนา
เดี๋ยวมันบิด
เวลาขับไถนาหรือขับเอียงไปนะครับเด้อถ้าขึ้นไฟเตือนรูปกาน้ำกายังกะ
เปิด
บ่ต้องตกใจครับผม เราก็ต้องมาเช็คเบิ่ง ข้างหน้า ความร้อนตะแกรง ฝุ่นตันบ่ครับผม ถ้าตะแกรงตันเท่ากับ ปลดออกคอออกตามที่บอกครับผม
ใครเปิด
สำหรับไอ การยกหางนะครับผม ของยันมาเราดิฮัมยก
นะ
ยก เอาลงมึง ครับอ่าอ่ะ ยกขึ้นมั้ง ยกขึ้น ยกยกขึ้นยกขึ้น
อันนี้ยังหมด
ยกขึ้นก่อน ยกขึ้น ยกลงมึงเอาลงมึง
ต้องนะ
ครับ เอาขึ้น ครับผมเป็น สำหรับตัวอยู่ในมือน้องโอมเนี่ยก็เป็นตัว ตัวยกขวานหนาครับผม เอายกตัวนี้มั้ง ยกกันอีก ก็เป็นตัวยกหางครับผม สำหรับยันมาหาสิบเอ็ดแรงมา เอาลงมั้งเอาลงมั้ง เอาลงมั้งเอาลงเลย เอาลงขึ้นไหมเอาลงขึ้น กดลงกดลง
เอาลงนะ
ครับ ครับผม กับเป็นตัวยกหางครับ สำหรับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวยกหางครับผม อันนี้เป็นตัวยกยกใบ
ตัวนี้เป็นหวังยังนี่พอ
ใบมีดนา ครับผมเบิ่งจากมือผมนะครับเด้อ ยกขึ้น ยกขึ้น เห็นไหมครับตัวฟางกันจะขึ้น ก็กดลงปุ๊บตัวฟางกันจะลงครับผม ครับ
อันนี้ยังนี่พอ
นะครับปิดปิดเครื่อง
พอ อันนี้ยังนี่
ครับผมอ๋อ ไอตัวนี้ตัว ตัวล็อกหางครับผม เวลาฟรีฟรีล้อรถติดลมครับผมแล้วก็ฟรีล้อฟรีล้อให้มันขึ้นครับพูด
เรื่อง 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 เรื่องเรื่อง
ครับผม
เรื่องเรื่องเรื่อง
สำหรับยันมาสตาร์ทบ่ติดเฮากะ
พอ
ในกรณีนี้กรณีหนึ่งนะครับเด้อ กับเครื่องฮ้อน
พอเปิดเครื่อง
เดี๋ยวครับเฮากะมาเช็คได้เลยว่าตอนนี้มันเป็นห้าสิบเอ็ดแรงมา เอาไหมได้ครับ ตัวนี้สมมติมันเป็นเกียร์ค้าง เกียร์ค้างปุ๊บ เอามาติดเครื่องติดจังไดก็บ่ติดครับปึ๊บปึ๊บ
พอได้ตัวนี้
บ่ติด ครับผม ถ้าเอาตัวนี้ลงกลางปุ๊บ ตัวนี้ลงกลางปุ๊บเราก็ติดเครื่องได้ครับผม ให้มันอยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างครับผม
อันนี้คือลูกก็ได้
มันก็มีซิมีอีกกรณีหนึ่งครับผม
เปิดแล้วเด้อ
ครับผมสำหรับอีกกรณีหนึ่ง การใส่เกียร์รถนะครับเนาะ
มันใส่เกียร์ไปเกียร์สอง
เดี๋ยว
เกียร์หนึ่ง ตัวปรับเกียร์
เกียร์หนึ่ง ได้ได้ได้ ถ้าก็ติดเครื่องได้
โอ้ย ดัง โอ้ยวิธียัง เปิดเปิดเด้อ
ฮะ
เปิดเปิดเด้อ
เฮ้ย
ญาติ
ครับผมเคล็ดลับง่ายๆครับผมในการติดเครื่องรถ กะติดเครื่องบ่ได้กะมาเช็คตัวนี้ครับผม
ตาม
เช็คไอ้
ตามเบอร์
เกียร์มือครับผม ถ้ามันอยู่
รีบอกก็ตัวนี้ตลอดไปเลย
ตำแหน่งเกียร์ค้างเกียร์หยังก็ติดเครื่องบ่ได้ครับผม แล้วก็ ไฟเตือน ไฟเตือนรูปไอ้ ความร้อน รูปกาขึ้นก็บ่ต้องไปย่านครับผมเราต้อง จอดรถทันทีแล้วก็เช็คเบิ่ง เช็คเช็คเบิ่งไอ้ อันนี้ครับผม เช็คเบิ่งไอ้ฝุ่นตะกอนในตะแกรงเพราะว่ามันไปบังพัดลมแล้วก็เฮ็ดให้เกิดความร้อนครับผม ครับผมเคล็ดลับง่ายๆ ในการ
ปิดอันนี้ได้แล้ว เร็วๆพอปิดอันนี้ได้แล้ว
เคล็ดลับง่ายๆในการไอ้ติดรถไถครับผม
เร็วๆพอ ปิดนี้ได้แล้วเร็วๆ
ติดเครื่องไหม ติดเครื่องแล้วยกไปมีดไหม ติดเครื่องไหมไหม ยกไปมีด ยกไว้มีดเบิ้ง
พอแล้ว
ยกขึ้นซื่อๆ
ยกล้อนะ ยกล้อนะ
ครับ
โอ้
บอมันเป็นอย่างดอกยกเลย ติดเครื่องเลย ติดเครื่อง เงี้ยอย่านั่งติดเลย ติดเบิ้ง ครับผมก็เคล็ดลับง่ายๆในการ ติดเครื่องรถไถเวลารถไถ ติดเครื่องบ่ได้ ก็โปรดสังเกตสำหรับขั้นเกียร์มือเกียร์โยกด้วยครับเด้อพี่น้อง ขั้นเกียร์มือเกียร์มือเกียร์โยกเกียร์ข้างนี่แหละครับ นี่แหละครับ เดี๋ยว ถ้ามันอยู่ตำแหน่ง ข้างเกียร์มันก็ติดเครื่องบ่ได้ครับผมนี่ บ่ได้ ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งว่างปุ๊บ
พอที่มันไม่ตัวอย่าง
มันก็ติดเครื่องได้ หลักการง่ายๆครับผม ครับไอ
อันนี้อย่างนี้อยากพูดอย่างนี้
เกจความร้อน เกจความร้อนเป็นรูปกา
อันนี้อย่างนี้อยาก
ยันมานะครับผมเฉพาะยันมา
ก็อยากพูด
รุ่นอื่นผมจะไม่รู้ครับผมก็
เพราะอันนี้อย่างนี้
อันนี้เบรกดึงเบรกดึงเบรกมือ
อันนี้ล่ะ
ครับผมถ้าขึ้น
อันนี้ล่ะพ่อ
เกจความร้อนก็ไปเช็ค
นี่ไหมสองครั้งนี่ไหม เพราะอันนี้อย่างสองครั้ง
ไปเช็ค ไอ เบรก เช็คไอตัวนี้เลยครับผม ไอตะแกรงอาจจะมีฝุ่นติดแล้วก็จอดในทันทีครับผมถ้าหากว่าเอาฝุ่นออก หม้อน้ำสิพดออกครับผม หม้อน้ำ ความร้อนน้ำสีเดือดสีเฮ็ดให้ ลูกสูบโกงครับผมนี่ครับหม้อน้ำมันสิพดออก
ลูกมาเด้อ
ลูกสูบโกงเฟืองครับผม
เดี๋ยวเอามาดูก่อน เดี๋ยวเอามาถึง
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผม
ลูกมาเด้อ
ขอสวัสดีครับ